สวัสดีครับพบกับ ช่อง YouTube บัตจอมแลนนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ครบ7วันแล้ว มาเฝ้าคุณแม่ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ยายจอย เดินได้แล้ว ไม่จับนะลูกไม่จับนะ มาออกมามะ เดี๋ยว ก็ให้ยายจอยค่อยๆหัดเดินครับ เราอยู่ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์นะคะการผ่าตัดนี้ก็จะมาบอกค่าใช้จ่ายนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่มานะคะตอนแรกก็คุณหมอบอกว่า ให้ดูก่อนนะคะ ว่าจะผ่าได้ไหมก็ใช้วิธีการสลายนะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถทำได้ เดี๋ยวมันล้มลูกเดี๋ยวมันล้ม ก็เลย ก็วันถัดมาคุณแม่เจ็บมากนะคะลำไส้เริ่มบวมท้องบวม นะคะก็เลยจะต้องผ่าตัดด่วน ตอนบ่ายของอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะคุณหมอก็เรียกไปคุย ค่าใช้จ่ายผ่าตัดนะคะ ก็คือเบ็ดเสร็จตั้งแต่วันที่เข้านะคะก็คือคุณหมอหารนะคะรวมให้เลยค่ะก็คือ ไม่ได้คิดแยกทั้งผ่าตัดก็คิดทั้งหมด7วันนะคะ เย้7วันทุกอย่างอุปกรณ์การแพทย์การผ่าตัดนะคะอยู่ที่ 80,000 บาทถ้วนนะคะ ส่วนวันแรกนะคะอยู่ที่ 18,000 นะคะอันนี้เอามารวมกับ 80,000 ทั้งหมดเลย คุณหมอหานก็ทำการทำส่วนลดให้ค่ะ บาเตอร์จะไปช่วยป้าให้มันยุ่งหนักกว่าเดิมออกมาค่ะ ไปเข้าไปห้องไป โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ 80,000 บาทนะคะ คุณหมอจะมาดูให้วันนี้นะคะว่าคุณแม่จะออกจากโรงพยาบาลได้หรือเปล่า ถ้าคุณแม่แข็งแรงดีคุณหมอก็ให้ออกวันนี้เลยเพราะว่าครบ7วันคุณแม่เข้าตั้งแต่วันที่11นะคะวันนี้วันที่17แล้วนะคะ ก็จะครบ7วันแต่ว่าพยาบาลบอกว่าคุณหมออาจจะแถมให้อีกวันหนึ่งนะคะ คุณหมอหาน่ารักมากท่านก็มาดูแลกับทุกวันเลยค่ะก็มาดูแผลคุณแม่คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวยายจอยก็จะอ้วนขึ้นแล้วนะคะจะอ้วนแล้ว ไม่เขียนนะ เฮ้ยไปเขียนลูก เขียนโรงพยาบาลไม่ได้นะลูก โดนตีเลยนะ ค่ะก็เราก็อยู่ห้องพิเศษนะคะ
ล้าขึ้นไปจังน้อย
ห้ องพิเศษนะคะคุณหมอ
มันเป็นตะนาง
อันนี้ถ้าคุณแม่ไม่ได้ ผ่าตัดก็ถ้าจะเป็นห้องพิเศษก็อยู่ที่ห้องนี้ 2,500 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นห้องปกติหนึ่งก็คือห้องรวมอยู่ที่ 1,500 บาท เพิ่มมาอีก 1,000ค่ะ ก็เดี๋ยว จะมาอัปเดตนะคะตอนนี้ของคุณแม่ไม่ได้มีประกันชีวิตนะคะ ก็คือใช้เงินทั้งหมด 80,000 บาท คลิปนี้ก็มาแจ้งรายละเอียด แล้วก็อาการของคุณแม่นะคะ ให้ทราบ แล้วก็ค่าใช้จ่ายของคุณแม่ที่ใช้ทั้งหมดนะคะ อันนี้จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รอออกได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับยายจอย แล้วก็ช่องอะไร บัตเตอร์ บัตจอมแลนด้วยนะครับ พูดด้วยลูกครับ บัตจอมแลน บ๊ายบายหนูมีอะไรจะบอกยายไหม ขอให้ยาย หายไวๆ พูดกับยายก่อน มาหันหน้ามานี่ก่อน หันหน้ามาบายบาย YouTube ก่อนเร็ว หันหน้าบายบายโทรศัพท์ก่อนเร็ว บ๊ายบาย ห้องของคุณยายนะคะ 309 งวดหน้าจะมาหรือเปล่านะ